แสงตะวันโอมจะโอกคงปอกฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมายความชีวิตเรานั้น จุดมาทั้งเตียงเป็นเตียงตายก็น่ารอ มองดูหน้าเดียวลงอาเดียวเงิมเอในตัดเอแดนน้นมแต่ร่ำรวย
ครูตั๊ก อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ถูบ้านถูเรือน
อ่า มาแล้วต้องทำความสะอาดค่ะ
นี่มา มาเปิดบ้านฮะนี่คุณลมมันแรงนะเขาเอาลงเพราะว่า
รู้แล้วอ่ารู้แล้วต้องตั้ง
เอามาตั้งไว้นะคอยระวัง
ให้มันสวย
เพื่อนครับ
ๆตั้งมันสวยๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โดครับสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
นี่ครับ
เมื่อไหร่ข้างบนนี้ลูกมันเย็น
คลิปที่สองสำหรับการปลีกวิเวก
อ่านเช็คนี้
มากระท่อมปลายสวนครับของช่องโดโด้พาเที่ยว เมื่อกี้เราทานข้าวรองท้องกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ไม่ติดหรอก
ก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำเมนู
อยู่บน
ทำกับข้าวปิกนิกกินไปเรื่อยๆใช้ชีวิตแบบ slow life นะ มีแจ๋วติดตามมาหนึ่งคนครับ อาแจ๋วทำงานดีๆสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
ทำงานดีๆทำงานดีๆ
ค่ะ
เก็บกวาดบ้าน
เก็บกวาดบ้านความสะอาดต้องมาที่หนึ่งค่ะ
อืม
อ่าอ่าความสะอาดบ้านมาที่หนึ่ง
นี่ฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของบ้านปลายสวนนะฮะ นี่มาดูท้องทุ่งนาลมพัดเย็นสบายมากเนี่ยเพื่อนๆดูใบไม้ไหวเนี่ย ก็เป็นวันแรก ในหลายๆเดือนนะจะเป็นปีหรือเปล่าที่ ผมไม่ต้องใส่แมส ผมไม่ต้องใส่แมส ออกนอกบ้านนะเพราะตอนนี้ไม่มีใครอะฮะ เราอยู่แค่สามคน นี่อันนี้ นาอะไรอะนาผักบุ้งว่ะ เขาปลูกผักบุ้งขายไปแต่นกเพียบเลยฮะ ความที่ไม่ค่อยมีผู้คนนะนกเขาก็อยู่กันอย่างสงบ เรียบร้อย นะพาชมบรรยากาศบ้านสวนลาภวิไลพงษ์ แต่ตอนนี้มาอยู่ที่ปลายสวน โดร้องเพลงหน่อย
ร้องเพลง
เอาเพลงอะไรดี
เพลงอะไรดี
เราร้องเพลงอะไรดี เปิดเพลงไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ร้องเอง
ร้องเพลง เพลงอะไรดี
เอาเพลงอะไร
คนรักขวัญหนึ่งสองสามแสงตะวันโอมจะโอกคงปอกฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมายความชีวิตเรานั้น
อ่ะ
จุดมาทั้งเตียงเป็นเตียงตายก็น่ารอ มองดูหน้าเดียวลงอาเดียวเงิมเอในตัดเอแดนน้นมแต่ร่ำรวย ยังไม่ทันหน่อยตามเนื้อตามเดียวแล้วกลับแล้วไม่
เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกันตรงนี้ครับ
ไม่เอามุดเอาอวดอ
อันนี้เป็นของที่ขนลงมาจากรถนะฮะ เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างมา ไม่ต้องไปแวะซื้ออะไรแล้ว
เกิดแก่เจ็บตาย
แต่ในนี้เขาก็มีเขาก็มี ครัวนะฮะ
ไม่มีใครรู้
อันนี้ก็เป็นห้องพัก อันนี้ห้องแอร์ ห้องที่หลังที่โดโด้อยู่นั่นไม่มีแอร์ เป็นครัว นี่ ที่เคย ทำคลิปบ้านสวนส่วนมากผมจะอยู่ด้านบนนู่นฮะ ไม่ค่อยได้ลงมาข้างล่าง แต่ว่าตอนคลิปลอยกระทง ผมก็จะมาลอยกระทงกันตรงเนี้ยฮะ ไม่รู้ว่าปีนี้ลอยกระทงจะได้ลอย กันเป็นปกติดีหรือเปล่า เดี๋ยว มีจะมีเมนูไปเก็บชะอมด้วยนะฮะ เดี๋ยวต้องเดินไปพาเพื่อนๆไปดูเก็บชะอม ไม่รู้เขา เปิดบ้านอ่านี่ครับ เป็นห้องพัก ถ้าจะพักค้าง แต่วันนี้เรา ผมไม่ได้พักค้างนะฮะ ไม่ได้พักค้างคืนมาแล้วก็กลับเลยครับ ไปเดี๋ยวไปดูครูตั๊กทำเมนูแรกกันครับ นอนแล้ว <laughs> ร้องเพลงเหนื่อยร้องไม่ถึงเพลงเลย
เอ๊ะ
นอนแล้ว
ตะนางเอ้ย
ได้ยินแต่เสียงนกครับนกบินกัน
ตา
ครึ้ม
แหน
เขาจีบกันมั้งนะ นกอะไรร้องเสียงแบบนี้เพื่อน แล้วก็มี นกกระยางด้วยนะนกกระยาง ชมนกชมไม้ คนชมนกชมไม้ตกปลาก็ได้แต่ พาโดโดมาตกไม่ได้ ทำบาปไม่ขึ้น
เนี่ยปากหมอนก่อนนะในเรื่องนะ ปากหมอนนี่เร็ว
ครับ
อ่าครูตั๊กสวัสดี เอฟ ซี อย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
อ่าเรามาเริ่มเมนูที่เราจะปิกนิกกันอยู่ที่นี่
ก็คือต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะเนี่ยคุณตั๊กซื้อกระดูกอ่อนมาอ่อนมากนะคะ
ทำ
กระดูกอ่อนนะคะนะคะ
อืม
มันอ่อนๆนะคะต้องเอาแบบขาวๆอย่างเงี้ยค่ะมันอ่อน
กระดูกแก้วป่ะ
กระดูกอ่อน
นี่ล้างน้ำเกลืออะไรเรียบร้อย
อืม ล้างน้ำเกลือเรียบร้อยนะ
ไม่ล้างน้ำคลองล่ะได้ได้บรรยากาศ
เนี่ย อ่าแล้วคุณตั๊กก็จะเทน้ำอ่าเทน้ำก่อน
หั่นเครื่อง นี่มีหม้อเนี่ยฮะมาที่นี่เนี่ย เขามีวงน้ำมะตูมวงวงน้ำเก๊กฮวยกันก็เลยมีหม้ออะไรแบบนี้ เดี๋ยวเรามาทำเมนูกันกลางแจ้งชมทุ่งชมบรรยากาศเลยครับ อ่ะครูตั๊ก ไม่ได้บรรยากาศเลยต้องเอาน้ำคลอง <laughs> นี่ปลาชุมมากนะฮะ พอแดดออกมันหลบนี่นี่ว่ายอยู่นี่แต่ยังตัวเล็กอยู่แต่ตัวใหญ่ยังใส่ไม่ขึ้นมา ครูตั๊กพายเรือเป็นไหมเนี่ย เป็นจริงเหรอเดี๋ยวพายเรือโชว์นะ โอเคไหม เดี๋ยวให้โดโด้ร้องเพลงแล้วก็เธอก็พายเรือไป โดร้องเพลงอะไรล่องล่องเรือหารักดิ
ล่องเรือมาหาละเนี่ยหนึ่งสองสาม ร่องเรือมาหาละตะโกน
ตามเสียงเลย
เออ เออ รวยเหลือจนไม่ใหญ่ละแน่
ร้องดัง
ดังลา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 
ๆแข่งกับเสียงลมหน่อย อ่ะร้องดีๆร้องดีๆแล้วร้องให้จบ พี่เป็นหนุ่ม
พี่เป็นหนุ่มรุ่นเจ้าพระยาล่องเรือไปได้ดาเดินทางมาร้อยกิโล สาวยังต้อยตาม ดอยลามเหมือนป่าน้ำโพหันหัวเรือรามโต สาวป่าน้ำโพ ตะเนม พี่เป็นนมนอนติดกับเรือ น้องจงคิดเอื้อเฟื้อไม่จอดเรือหน้าบ้านวานดี
คืน
นี้เรือนแจ่มขอจอดพักแรมสักคืนพอรุ่งยามนอนตื่นจะลาฝันยืนลองเรือดอดไปนะ
เป็น
เป็นบุญตาที่ได้มาป่าน้ำโพ พบน้องคนโดผู้โบใจเสื้อสีเทา
น้ำ
น้ำใจเอื้อเฟื้อ หนุ่มเรือไม่อย่ามาไกลอย่าเขาเรือถือนาถือไร อย่าอยู่ใกล้ คุณอนนตาน้อง ลุงอารุณลุ่มเจ้าพระยา
แล้วเจ้า
เจ้าแก้วตา ล่องเรือไป ได้นะ แม่ควันตาพี่ขอลาก่อน
ชาว
เจ้าเรือต้อยต่ำ ลอยลำนาเนนารา โบกมือลาแก้วตาฝันอ่อนแม่น้องนานา
อย่าลืมชาวเรือ
หนุ่มหนุ่มถนน
จบแล้วไปดูแม่ทำกับข้าวต่อ
ใส่เนี่ยค่ะหอมแดงกับกระเทียมและรากผักชีนะคะ ต้มลงไป อ่าตามด้วยหมูนะคะ ไม่ต้องปล่อยให้น้ำเดือดเอาขนาดนี้พอนะคะ ขนาดนี้พอ ต้มไปประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
ต้องเอาถังขยะมาบังลมฮะลมแรงมาก อยู่ในสวนนึกว่าอยู่ชายทะเล เดี๋ยวมาให้อาหารปลาฮะ
เห็นปะ
วิชาอะไรคะ
เอาทีละเม็ดเอาทีละเม็ด
ทีละเมตร
โดไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ให้หมดเอาทีละเม็ด ทีละเม็ดนี้ โยนไป
ไปได้
อืม
เอ้ย
อืม ปลามายัง ดูสิ
ได้
อืม อืมเดือดแล้วครับ ช้อนฟอง อืม
ยี่สิบนาทีนะคะเนี่ย เดี๋ยว ต้มให้เปื่อยเลย
เราเข้าในสวนก็
ช้อนฟองก่อน หอมเลย
อาจจะช้าหน่อยนะเพราะว่า เตามันเล็ก
อยากทานอะไรต้องช้า
เออ เราไม่รีบอยู่แล้วปิกนิก
ๆอ่า นี่เสร็จก็จะทำนั่นเลยค่ะปลานึ่งมะนาวเลย
อืม
นี่ อ่า แล้วก็จะใส่ข่าตะไคร้นะคะใบมะกรูดเลยนะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดจะได้หอมค่ะ อร่อยอร่อย หอมมากเลย ปรุงแล้วนะคะนี่เคล็ดลับในการที่จะทำให้ต้มแซ่บอร่อยนะคะน้ำตาลมะพร้าวนิดนึงค่ะเหยาะลงไป อ่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็น้ำปลา อ่า อ่าพอ
หอมฟุ้ง
ค่ะตามด้วยเกลือนิดนึงค่ะครึ่งช้อนชานะคะ นี่ค่ะ อ่ายกขึ้นมาเลยเราจะปรุงใส่พริกในปรุงนะคะต้มแซ่บภู
ยกขึ้นมา
นี่ค่ะ
ร้อนๆเดือดๆ
ร้อนๆนะคะ นะคะ เคล็ดลับ ต้มแซ่บจะอร่อยนะคะ อืม จะใส่ใบโหระพาก็ได้นะคะคุณตั๊กไม่ใส่คุณตั๊กจะใส่นี่ค่ะ อ่าใบผักชีฝรั่ง ลมปลิว
เป็นน้ำใสๆใช่ไหม
น้ำใสๆแซ่บๆลมแรง
ลมแรงมากเลยผัดเหี่ยว
ผักเหี่ยว
แต่ก็เย็นสบายฮะ
อืม จะใส่
ผมเตรียมพัดลมมาสองตัวพัดลมตัวเล็กๆอะไม่ต้องใช้เลย
อ่าผักชีหน่อยจิ๊บถึง
อืม
มันก็จะแซ่บหน่อย อ่าลองชิมรสชาติสิ นี่ค่ะรส ต้มแซ่บนะคะเคล็ดลับ ไม่ยากเลย
อืม ต้มแซ่บ
อืม
ที่เรามาปิกนิกนะ
จะใส่พริกป่นก็ได้อีกนะคะพริกป่น
เอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสวยดี
อ่าอย่างนี้คุณตั๊กเอาแบบนี้ค่ะต้มแซ่บเนี่ยมันจะรสเข้มข้นหอมอร่อยเลยค่ะ
อืม ต้มแซ่บปลายสวนสวัสดีครับสวัสดี
อ่า
สวัสดีครับ
ครับ นี่ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาชิมอาหารไหมมาชิมต้มแซ่บไหม
ไม่เผ็ดเอาเผ็ดนิดนึง
<laughs> อืม
อ่าเพิ่มเผ็ดอีกอ่า
เอาตามชอบแล้วนะครับตอนนี้เพื่อน
อ่า แล้วก็เพิ่มน้ำปลานิดนึงค่ะ
ๆคนนี้ที่เคยมาช่วยทำกับข้าวตอนนั้นใช่ไหมที่วันงาน
อืม อ่า
วันงานขึ้นบ้านใหม่ เฮียโต
อ่า อร่อยนะต้มแซ่บนะคะ
ผู้ดูแลผู้ดูแลบ้าน
อ่าเทใส่นี้เลยไหม
เอาเลยเตรียมเสิร์ฟ
เดี๋ยวไปตักไปนี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอตอนนั้นไปไปย่างถ่านมาใส่ได้เออ
อืม
ใส่ไว้เลย
ตักไป เอาสุดท้ายเลยนะคะ
อืม
มะนาวสุดท้ายเพราะอ่ามันต้องแซ่บอ่าเปรี้ยวนิดๆค่ะ
เอาต้มแซ่บมันต้องแซ่บมันต้องจี๊ด อืม
อ่า พี่โดเมนูเรียงมาแล้ว
คนคนโน้นบอกข้าวผัดกะเพราแล้ว
อ่า
อืมไม่ผัดน่ะให้กินข้าวขาว
ไม่ผ่านได้กินข้าวให้กินข้าวขาว ไหนลองชิมดูค่ะ อืมอร่อยมากเลย
เห็นไหมอ่ะ
จี๊ดจ๊าดเลย
ใส่หม้อ
อ่าใส่หม้อเลยค่ะ นี่นะคะ
เดี๋ยวยกขึ้นไปบนนู้นเดี๋ยวผม ไปจัดที่บนบ้านนะ จัดที่รับประทานอาหาร
เราไม่เอาหรอก
อืมการมาปิกนิกของเรา
มันเยอะ
เอาน้ำน้ำไป อ่าเพื่อนๆครับ ก็ หลังจากที่เราทำกับข้าวเสร็จในแต่ละเมนูนะเพื่อนๆเมื่อกี้ก็ถ่ายทอดสดไปหลายๆท่านก็คงจะได้รับชมถ่ายทอดสดแล้วนะฮะเพราะนั้น อยากรู้ตอนชิมอะไรยังไงบรรยากาศพูดคุยอะไรเดี๋ยวผมเอาลิงก์ของถ่ายทอดสด ที่ผ่านมานี้เนี่ย แปะไว้ที่ end screen นะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ่ายทอดสดไปชิมไปกินไปนะเพื่อนๆก็ กดดู
แผ่นนะ
ตอนชิมที่ถ่ายทอดสดแล้วกันนี่ฮะผลงานพี่โดกินข้าวขาวนะฮะ อ่าไม่ว่าจะเป็นคลิป
แผ่น
ครูตั๊ก
นะ
รายงานบอกว่า
นะ
ไข่
อืม
ผัดอ่าไม่ใช่ไข่ผัด
ชะอม
แพทย์มี
ไข่ผัด ชะอม ผัดไข่ผัดวุ้นเส้นชะอม
ใครจัดชิม ชะอม
อืม
แล้วก็ กุ้งชุบแป้งทอดปลาหมึก
จุดแป้งทอด
จ้ะ
ชุบแป้งทอดปลากระพงนึ่งมะนาวต้มแซ่บกระดูกหมูค่ะ
อืม อืม
ไม้
สี่เมนู
อ่าโดตัวอะไรข้างหลังตัวอะไรคุณคุณหันไปดูใครมา
หมา ตัวอะไร
เป็ดโอ้ไม่ใช่ห่าน
เป็ด
ห่าน
อืม
นะครับงั้นก็ อ่านู่นนู่นตรงนู้นอาหารโอ้ยแสดงว่าในนี้ห่านเยอะมากเลยนะ
แสดงว่าเฮียเขาเลี้ยงมาเยอะอ่ะ
นู่นอีกฝูงหนึ่ง อืมนี่นี่ฝูงนี่เป็ดมั้ง
ไม่ใช่ห่านหมดเลย
ห่านหมดเลยเหรอ อืมครับงั้นก็ สำหรับคลิป นี่ผมรวมเลยนะเอาไว้ตอนท้ายในแต่ละเมเมนูเนี่ยนะฮะก็คงเท่านี้นะครับ
ค่ะไข่ผัดชะอมวุ้นเส้นนะคะ
<laughs>
ไข่ผัดชะอมวุ้นเส้นค่ะอร่อยมากๆค่ะ
ก็คงเท่านี้นะครับอืม
เอฟ ซี ลองไปทำทานนะคะอันนี้ก็กุ้งชุบแป้งทอดปลาหมึก ก็ชุบแป้งทอดอันนี้ปลากระพงนะคะแล้วก็ต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะ
โดพนมมือ อืม
เอฟ ซี
อ่ารวมคลิปเลยนะครั
ค่ะ รวมคลิปเลยค่ะสี่เมนูนะคะปิกนิกของเรา
บ
ไก่ตัวลาบ สด
Happy and อะไร Happy and อะไร Ending
แอนยี่
และคาดว่าจะมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งตอนวันเกิดโดโด้นะ
Happy ในวัน อ่าในวันเกิด
วันไหนยังไม่บอก แล้วจะมีถ่ายทอดสดนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาปิกนิกวันเกิดโดโด้ Happy Birthday โดโด้พา
โดนบอเดย์
ครับงั้น
เที่ยว
เดียว
เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับโดครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บายบาย